เจ้าเยียครับ ตอนนี้นำเข้ามานะครับนำเข้ามา แปดร้อยนะครับ น้ำหนักสองโลสามครับ เจ็ดเดือนกว่าแล้วครับ มาดูไก่ตอนคืนครับ อ่า อันนี้เป็นสี่เดือนเข้าห้าเดือนนะครับ เป็นเจ้าแดงน้อยนะครับ เป็นลูกของเจ้ามดแดง อ่า ลูกของได้ตัวเดียวครับ ลูกของเจ้ามดแดงกับแม่ เยซิ่งมูเสือดำครับ ครับ มาดูครับ อันนี้เป็นเจ้าลายน้อยนะครับ เจ้าลายน้อยเป็นลูกของเจ้าลายนะครับ ผสมกับแม่กระดุมทองครับ เป็นตัวนี้ครับ เจ้าลายน้อย ไก่ เพิ่งหกเดือนครับ ดูต่อได้เลยครับ เพิ่งหกเดือน อายุน้อยอยู่เลยครับ คอไม่ค่อยดีนะ คออักเสบ คออักเสบ คอไม่ค่อยดี ครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวพาไปดู อ่า สามตัวนี้ครับ เป็นเยียครับ เป็นลูกเจ้าลายนะครับ บวกกับเยซิ่งมูเสือดำไต้หวันนะครับ แม่ของเขาผมปล่อยไปแล้วครับ มีเพื่อนๆอยากได้ก็เลยปล่อยครับ เขามาขอถึงบ้าน เนาะ หัวน่าจะเป็นแผลเนี่ย ไปโดนตีมาแน่เลยเนี่ย เจ้าลายครับ ลายเหมือนพ่อครับตัวนี้ ตัวนี้จะออกสีเหมือนแม่เขา สีเหมือนแม่เขา ที่ผมเคยลงแบ่งขายนะครับ ตอนนี้ไม่น่าจะได้ขายแล้วแหละ เพราะจะไว้ทำทำพันธุ์ นะครับ ได้ตัวผู้ตัวเดียวครับ ลูกเจ้าลายครับผม เดี๋ยวพาไปดูเจ้ามดแดงครับ อ่า นี่นะครับ เจ้ามดแดงนะครับ พ่อพันธุ์หลักครับ เมื่อวันอาทิตย์เมื่อวาน เด็กๆเอาไก่มาเตะด้วยนะครับ เป็นไก่ลูกถ่ายเหมือนกันเลย ไปเตะเตะถูกเขายังไงไม่รู้ครับเนี่ย แม่นมากเลยครับ ไปเตะถูกเขาปากหักเลยครับ เจ้ามดแดงสวยๆครับผม ตอนนี้น้ำหนักสองโลหกนะครับ พ่อพันธุ์สองโลหกย่างสองโลเจ็ดนะครับ กำลังจะเข้าถ่ายที่สองนะครับ ขนปีกลำร่วงแหละ ถ่ายมาแล้วรอบหนึ่งกำลังจะเข้าถ่ายที่สองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูเจ้าลายกันครับ อ่า นี่ครับ เจ้าลายครับ พ่อพันธุ์หลักอีกหนึ่งตัว ครับ ผมเก็บไว้สองตัวครับ เป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับ น้ำหนักสอง โลเก้า สามโลศูนย์ได้ครับ ตัวนี้ใหญ่ เป็นม้าเหลี่ยมๆฉลับเตะแข้งหน้ามาก่อนครับ ตอนนี้ถ่ายขนและขนกำลังขึ้นจะเต็มนะครับ ขนหางกำลังขึ้น แต่ยังไม่สุดนะครับ ค่อนๆและ สวยครับตัวนี้ โอเคนะครับ สำหรับนี้สวัสดีครับ